เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Generation Eternal นะครับว่าวันนี้ขออนุญาตมาบอกการทำตัวละครนะครับ ที่ไม่มีเปิดในกาชาเพื่อนๆถามหามาเยอะว่า เอ้ยอย่าง Justice Gundam Wing Zero แล้วก็พวกแก๊ง Wing Zero ทั้งหลายอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นในส่วน God Gundam ทำจากไหนนะครับก็นี้เป็นการคาดคะเนของหมีบางตัวนะ แต่บางตัวมันขึ้นมาให้ทำแล้วเอาเรากดคำสั่งที่ 3 เลยครับ พอกดคำสั่งที่ 3 ขึ้นมาเห็นไหมมันก็จะขึ้นมา คือหมีดูแล้วว่ามันอยู่ที่ว่าเราเล่นยุคไหนมากกว่าครับ ถ้าเราเน้นเล่นยุคนั้นเราก็ทำตัวที่มันมี buff ของยุคนั้นเดี๋ยวมียกตัวอย่างนะ อันแรกเลยใช่ไหมครับ ก็เป็นในส่วน G Gundam ก็คือภาคอามูโรเลยถูกปะ อ้าวการจะปลดแผนผังทุกอย่างให้หมดออกมาเนี่ย เพื่อนๆจะต้องอะไรครับ เพื่อนๆจะต้องเล่นผ่านเนื้อเรื่องของบทนั้นให้จบก่อนมาถึงจะปลดล็อก เพราะว่ามันต้องใช้เหรียญทำเนี่ยเดี๋ยวมีกดตัวอย่างเห็นปะมันก็จะมีใช้เหรียญเห็นไหมครับนี่เมอร์เทเรียโบเบสูตกันไอ้พวกนี้ก็คือการผ่านจบบทครับ มันจะมีแจก Buff ของยุคหมีอยากเรียก buff ฝ่ายเอาเรียก buff ฝ่ายแล้วกันเนาะจะเข้าใจง่ายมากกว่า buff ฝ่ายอย่างเช่น ถ้าเกิดเป็นยุค G Gundam ใช่ไหมครับเพื่อนๆก็ต้องไปทำอันที่ 3 เห็นไหมเนี่ยไอตัวที่มันต้องทำ3 step พวกนี้ครับมันจะมี buff ของยุคอ่ะเดี๋ยวมีกดให้ดูนะครับ อย่างเจ้าคอส คาสวอลกันดั้มนะครับนี่ ที่เด็ดจริงๆคืออันนี้ครับเห็นไหม Mobile Suit Gundam ที่มันเขียนเห็นไหมมันก็คือเป็นในยุคของ Mobile Suit Gundam ก็คือยุคของอมโรเลนะครับยุคแรกเลยเห็นไหมเป็นพวกกันดั้มเกลกุ๊กอะไรพวกเนี้ย เพราะนั้นอันนี้มีเลยขออนุญาตบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าเน้นที่แบบว่าอยากจะเล่นยุคของอามูโรจีกันดั้มยุคแรกเลยอะ แล้วแบบลงตัวพวกนี้เยอะก็ควรจะทำตัวนี้ครับ คอสวอกันดั้มนะครับ เพราะว่ามันมี buff เห็นไหมของMobile Suit Gundam ก็คือภาค G นะครับ แต่ถามว่าตัวอื่นเก่งไหมก็ คือถึงจะเป็นตัว SR แต่บางตัวเก่งครับ บางตัวก็เก่งเนี่ยอย่างตัวสุดท้ายเนี่ยสายแทงเห็นเขาบอกว่าแทงเทพนะตัวนี้แต่หมีก็ยัง คือหมีไม่ได้มีตัวของฝ่าย G Gundam เยอะอ่ะหมีอาจจะไม่ทำนะครับประมาณนี้ นี่เพื่อนๆกดขวาบนได้ครับเห็นไหมมันก็จะบอกอยู่ status อะไรแบบนี้นะครับ ก็ คือการจะปลดเอาเจ้าไอตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเลยครับ ก็คือเพื่อนๆต้อง100%ใช่ปะ100%เพื่อนๆก็ปลดเนี่ยครับเนี่ยกดเนี่ยทำปลดทุกตัวเลยครับเห็นไหมมันบอกว่าซากุเลเวล3เพื่อนๆก็ทำแค่นั้นเองครับปลดไปเรื่อยๆเนี่ยจนถึง100%มันก็จะได้ครับ ก็คือเอาแบบตรงๆก็คือต้องปลดทุกตัวนั่นแหละในแบบพังๆตรงนี้นะครับ แค่นั้นเอง ก็ประมาณนี้ คือหมีว่าไอตัวทำ3 step มันเก่งอยู่แล้ว แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆทำไปแล้วเอาไป buff ฝ่ายไหนมากกว่าอ่ะต่อไปเป็นในส่วนเซต้ายุคZ กันดั้มนะครับ ถ้าเรามาดูตรงขวาบนเห็นป่ะเขาจะเป็นในส่วนใคร เซต้ากันดั้ม ที ซึ่งแน่นอนครับเห็นป่ะมันก็จะมี buff ของฝั่งเซต้ากันดั้มเลยเห็นป่ะบนเป็นสูตรเซต้ากันดั้มถ้าเพื่อนๆกดเข้าไปเห็นป่ะก็คือฝั่งของคามิวหมดเลยอ่ะจะเป็นฝั่งตัวร้ายหรือฝั่งพาพวกคามิวอย่างเงี้ยใครที่อยู่ในยุคเซต้ากันดั้มเนี่ยเอาแค่ว่าเอาแค่เจ้าหุ่นตัวเนี้ยเซต้ากันดั้ม3ลงทุกคนได้ buff หมดเลย หมีมองว่าอย่างที่บอกครับคือเพื่อนๆเล่นฝั่งไหนอ่ะเล่นยุคไหนเยอะก็ทำตัวนั้นเท่าที่หมีมองนะ เพราะว่ามันก็โอ้โหลงไปบวก buff attack 20ทั้งโจมตีทั้งป้องกันคือมันดีมากเลยเห็นไหม increase attack และ defense 20%นะครับ โอ้โหเห็นไหมเขาบอกเขาระบุบอกว่า buff ให้แต่ซีรีส์ที่เล่นกันอยู่ ก็คือว่าถ้าเกิดทำเจ้าเซต้ากันดั้มมาเพื่อนๆก็ต้องไปทำทีมเป็นพวกเซต้าหมดเลยประมาณนี้นะ อันนี้หมียกตัวอย่างให้ดู เพราะนั้นหมีก็จะไม่ทำเพราะว่าหมีไม่ได้แบบ เล่นฝ่ายเล่น ฝั่งเซต้าอยู่แล้วไง ต่อไปเป็นในส่วน Double Z กันดั้มก็จูโดนะครับจูโดหมีไม่มีสักตัวฝั่ง Z เลยก็คงไม่ทำนะครับ เรามาดูในส่วนตัวของฝั่งนะครับ ก็คือไซโคมิวกันดั้ม Mark T นั่นเองนะครับและแน่นอนมันก็จะมี buff ฝ่ายมาของ กันดั้ม Double Z นะครับ ก็มาอยู่ที่เพื่อนๆนะเพื่อนๆรักฝั่งไหน เพื่อนๆก็ทำตัวให้มันตรงกับฝั่ง เฮ้ยหมีมีแล้วเหรอวะเนี่ย S กันดั้มโอเค S กันดั้มไม่เท่าไหร่ครับ มันต้องDouble Z กันดั้มมาหรือยังเหอะ ต่อไปในส่วน G กันดั้ม God กันดั้มอันนี้คนถามแต่เขาบอกเห็นไหมบอกว่าเราต้องไปเคลียร์ด่าน stage 18เปิดเนื้อเรื่องให้ได้ครับถึงจะเจอ God กันดั้มตอนนี้มีไหมยังไม่มาครับ แต่ว่าตอนนี้เราเห็นเลยคือมีShining กันดั้มคือการจะทำ God กันดั้มนะอันนี้มีพูดถึงว่าถ้าเขาไม่ได้ใส่ตู้คิดว่าไม่น่ามีอ่ะเขาน่าจะให้ทำเนี่ยแหละ เพื่อนๆก็ต้องไปปลดเนี่ยเป็น stage 18 ผ่านเซDouble Z กันดั้มก่อนถูกปะแล้วก็เพื่อนๆก็ต้องเริ่มทำจากอะไรครับไอชูฟี่เฮิร์ตเนี่ยหนึ่งตัวอ่ะพอทำเป็นระดับเสร็จแล้วก็ค่อยๆทำเป็นในนี้ครับ Shining Gundam เห็นปะเสร็จแล้วก็ตัวสุดท้ายมันเป็นสายต่ออย่างนี้มันก็ God กันดั้มอยู่แล้วแหละแบบไม่ต้องคิดเลยถูกไหมครับ พอแต่ว่าต้องเพื่อนๆต้องเปิดด่านให้ได้ด้วยนะ แล้วหมีก็ยังไม่แน่ใจว่า แต่มันเขียนเห็นปะ for คือมันเขียนอยู่แล้วว่าอนาคตจะอัปเดตก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเปิดให้เลยหรือเปล่า แต่ God Gundam น่าจะทำจากตรงนี้แหละ100%แล้วแหละ หรือไม่ก็ตรงขวาบนเนี่ยแหละครับ ตัวผู้นำเผ่าของ ยุค G Gundam ยุคของ God Gundam นะ เนี่ยนะแล้วเรามาดูข้างๆตัว Shining Gundam มันก็คือ ห้าพันธมิตรซัฟเฟิลเห็นไหม Dragon Gundam มา เนี่ยโบกันดั้มเนี่ยใช่เลยมั่นใจเนี่ยไอตรงเนี้ย Shining ชัวร์แล้วเนี่ยแต่ว่าพัฒนาก็คือ God แน่นอนนะครับ ประมาณนี้ เพราะนั้นตอนนี้ God ยังไม่มาแน่นอนนะ อันนี้ Master Gundam กูว่าแล้วมีหน้าตาแบบนี้มีตัวเดียว อันนี้ Dark Gundam ก็ Devil Gundam นั่นแหละ เออนะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นต่อนะครับ Wing Gundam ตอนนี้ยังไม่มีตัว buff ผู้นำครับเห็นปะยังไม่มี ตัวนี้เป็น buff ป่าวะตัวนี้ buff พออภัยนะ เนี่ยเพื่อนๆถ้าเกิดสมมติจะเล่น Wing Gundam ตอนนี้เล่นได้เลยนะฝั่ง Wing Gundam อ่ะได้หมดเลย เนี่ย นี่มี buff เห็นปะ Mobile Suit Gundam Wing เห็นปะบวก attack แล้วก็บวก defense 20ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าหูผมชอบฮีโร่ยุยมาก ผมชอบดูโอแม็กเวล ชอบฝั่งแบบ Wing Gundam อ่ะทั้งฝ่ายเลยจะเป็นฝ่ายดีฝ่ายชั่วก็จัดทีมมาเลยครับ แล้วก็เนี่ย ทำไอตัวนี้เลยครับกันดั้มอควาเรียส การจะปลดกันดั้มอควาเรียสคือเพื่อนๆจะต้องทำกันดั้มของฝั่งตรงนี้ให้หมด 100%ถึงจะปลดจะได้ตัวขวาบนครับ แล้วพอเพื่อนๆได้เสร็จก็เอาเนี่ยเห็นไหมเอามาปลดทำขั้นต่อ เนี่ยขั้นแรกเห็นไหมขั้น 2 ปลดเลเวล50แล้วก็ขั้น 3 ปลด 80 มันทำเยอะครับมีว่าไอ้ตัวที่ปลด 3 ขั้นนะเก่งแน่นอน เพราะว่ามันเป็นผู้นำของยุคนะ ผู้นำของยุคนะครับ ก็วิธีผสมใช่ป่ะอันนี้ยกตัวอย่างนะเนี่ยหมีก็ทำ Wing Zero แล้ว ถือว่าเป็นตัวที่SSR เก่งมากนะ เพราะว่ามันจะมีท่าหมุน Twin Buster ครับ หมุนรอบตัวหมุนกว้างกว่า Freedom ยิงอีก วันนั้นอันนี้หมีบอกได้เลยว่าถ้าใครไม่มีตัวเก่งก็ทำพวกนี้มาก็ได้ครับ เอามันใช้งานก่อน แต่ตอนนี้ยังไม่มันยังไม่เปิดทำ Wing Zero Custom นะ คงต้องอีกนานนะ Wing Zero Custom ก็คือมีปีกอะ หรือไม่ดีไม่ดีเขาอาจจะไปทำขั้น 3 เป็น Wing Zero หรือเปล่าในอนาคตอันนี้หมีไม่รู้นะ แต่ว่าตอนนี้มี Wing Zero แต่ยังไม่มานะครับ Wing Zero Custom นะครับ นี่ฝั่งนี้ตัวเคียวเดไซแน่นอนเห็นไหม เนี่ยถ้าเกิดสมมติหมีจะทำเห็นไหมเขาก็บอกว่าคุณจะต้องมีกันดั้ม Heavy Arm แล้วก็ กดเลยครับ ถ้ามีเราก็กด up level 45 ก็ใส่เลย แต่ว่าหมีมีตอนแรกแต่ว่าหมีไปทำ Wing Gundam แล้วไง Wing Gundam ต้องกดทำเห็นไหมมันจะใช้กันดั้ม แซนล็อกแล้วก็กันดั้ม Heavy Arm ต่อไปเหรียญตรงนี้ให้เราจบเนื้อเรื่องกันดั้มวิงครับ มันจะได้เหรียญเพราะว่าหมีจบเนื้อเรื่อง กันดั้มวิงมาแล้ว เนื้อเรื่องแม่งยากนะกันดั้มวิงอะ ไอตัวสุดท้ายอะไอ Phoenix Gundam อะไอ อะไรนะ คนขับชื่ออะไรนะไอหัวทองทองหน้าหล่อๆลืมแล้ว นี่จบกันดั้มวิงเรียบร้อยครับ เรามีให้ดูเนี่ยเวลาเราเล่นเห็นป่ะมันจะได้เหรียญครับมันจะได้เหรียญเนี่ยเวลาผ่านฉาก เซตคูมาคิด เนี่ยพอเราจบเนื้อเรื่องเสร็จแล้วเห็นป่ะมันจะมีโหมด hard มา โหมด hard เหมือนน่าจะต้องปลดไอ้นั่นน่ะคอนกิส2หรือเปล่าอันนี้หมีไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็สำหรับสาวกใครที่ชอบกันดั้มวิงก็สามารถจัดได้เพราะว่าตอนนี้มี buff ผู้นำเผ่านะเล่นได้เลย buff ผู้นำฝ่ายเล่นได้เลยครับอย่างตึงอ่ะ แล้วตัวละครวิงกันดั้มมันเท่มากนะเสียดายตอนนี้มันไม่มีตัว UR ที่เปิดเป็นเกี่ยว เป็นพวกฝั่งกันดั้มวิงเลยเนาะเดี๋ยวต้องรออนาคตนะครับแต่คือถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบเป็นแฟนกันดั้มวิงก็สามารถทำได้เลยเห็นไหมทำวิงซีโร่มาก่อนเลยหนึ่งตัวอ่ะ ต่อไปเป็นใครครับ ตอนกันดั้มนี่หมีไม่รู้เก่งป่ะทำเพื่อนพวกฮีโร่ดีกว่าไอเนี่ยนี่เท่แกนดั้มเดสไซเฮลไอตัวนี้แม่งโคตรเท่หมีชอบดูโอแม็กเวลครับ ไอ้นี่เฮฟวี่อาร์มเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆก็ทำเนี่ย4ตัวก็ได้เนี่ยแล้วก็เอาไอ้นี่มาลงอีกตัวหนึ่งเนี่ยแกนดั้มอคอเรียจะได้ buff แกนดั้มวิงนะครับ ฝั่งแกนดั้มวิงได้หมดทุกตัว ทอนกิตก็เก่งนะไอ้นี่แน่เลยอ่ะเอเปียนเนี่ยเอเปียนเนี่ยตอนบอสใหญ่ของแกนดั้มวิงแม่งโคตรเก่งเลย แม่งตบที 4-5 หมื่นอ่ะ อันนี้ทอนกิตเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยเห็นไหมอันนี้หมีก็แนะนำเห็นไหมก็ถ้าทำทีมวิงแกนดั้มก็ทำพวกนี้ไป4ตัวแล้วก็เนี่ยทำแกนดั้มคือจริงๆมันต้องปลดทุกตัวถึงจะปลดอควาเรียสครับมันต้อง 100% ก็เลือกยุคที่เราอยากเล่นแล้วกันประมาณนี้แกนดั้มแกนดั้มเอ็กหมียังเล่นไม่ถึงครับต้องผ่าน Double Z Zeta ก่อนแต่หมีไม่ได้ติดอะไรนะผ่านยาวอยู่ตอนนี้แต่แค่ไม่มีเวลาเล่นนะครับ ตัวเก่งสุดก็น่าจะ Double Z แกนดั้มแล้วมั้ง มันดูไม่ยากครับอ๋อแกนดั้ม วีนี่ไง เนี่ยแกนดั้มเอ็กไดใช่ไหม เนี่ยขั้นต่อไปเนี่ยข้างหลังมันอะแกนดั้ม Double X ชัวร์เห็นไหมครับมันก็จะเป็นขั้นต่อแล้วก็ตัวที่ถ้าเกิดเราปลด 100% เนี่ยยังไม่มาไอตัวส่วนใหญ่ไอ 100% ตรงนี้ที่ปลดอะมันจะเป็นตัว buff ผู้นำของยุคมากกว่าประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ต้องรออัปเดตเอาเนาะ แกนดั้มซีดยังไม่มี buff ตัวผู้นำเลยครับเนี่ยมันยังไม่เปิดอันนี้มีผ่านด่านแล้วมันยังไม่เปิดนะครับแต่ว่าเราผ่านด่านหมดเนี่ยเราสามารถทำได้ครับตัวของกันดั้มซีดมีเก่งๆก็จะมีในส่วน Perfect Strike แต่ไม่มี buff ผู้นำนะเนี่ยมีดูแล้ว ไม่มีครับ ไอ Perfect Strike กันดั้มมันก็คือเอา launcher เอาดาบเอาทุกอย่างมาติดรวมกันก็คือเก่ง เขาเก่งกว่า Strike ทั่วไป เห็นปะมันจะบอกว่า Friendship Armor Level 2นะครับการ damage ทุกอย่างเลย 20% แล้วก็ Increase DN ตัวนี้เท่นะ แต่เก่งเปล่าไม่รู้หมียังไม่เคยทำแต่เคยเห็นอยู่แม่งเก่ง เอ้ยมันเท่มันเท่ต่อไปถ้าเกิดสมมติเราอยากจะทำของยุคซีตัวไหนดีบ้างใช่ปะแน่นอนหมีว่าฟรีดอมแน่นอน แต่ว่าตัวที่เราทำมันจะเป็น SR นะครับ แต่ว่าที่เราเล็งจริงๆก็คือ ฟรีดอมเบเทโอไอตัวนี้ตอนช่วงจบเนื้อเรื่องซีดมันจะมีออกมาโคตรเก่ง มันมียิงโอ้โหรอบตัว ดาบฟัน คือหมีว่ามันเก่งอะ่ะ เออ ถ้าเกิดใครที่ขาดตัวดีๆ ก็ควรจะทำนะ เนี่ยเรามาดู skill เห็นไหมครับ มี Friendship level 2เห็นไหม EN แบบ โอ้โห ยิงท่าได้ตลอดเวลาไม่มีทางหมดแน่นอนนะครับ นี่ดูท่าก่อน โอ้โห เนี่ยท่าแรกยิงหมู่ไกลมาก ไอ้ท่าแรกไอ้บาแลกเนี่ย แล้วก็มีท่าตั้งแต่ระยะกลางเห็นไหมระยะใกล้3-5เนี่ย125 high อันนี้ปืนใหญ่เลเซอร์ครับยิงโคตรไกล เพราะนั้นถามว่าเก่งๆแน่นอนนะ คือมีเห็นเนื้อเรื่องคีรามันขับมาแม่งยิงโคตรโหดอะถ้าเกิดขาดตัวดีๆก็ควรทำนะ จริงๆ ถ้าเกิดแบบเพื่อนๆกล่าวว่า แต่ว่าตอนนี้ตัว buff ของภาคยุคซีดมันยังไม่มาไงแค่นั้นแหละครับ ถ้าเกิดมันมีตัวผู้นำ buff ของฝั่งซีดนี่หมีทำตัวแรกแน่นอน เพราะว่าตอนนี้หมีเล่นแบบฟรีดอมตอนนี้2ดาวเลเวล100แล้วแม่งยิงโคตรแรงเลย ถ้ามีตัว buff นะโหฟรีดอมหมีน่าจะยิง200,000น่ะเนี่ยน่าทำนะ ถ้าเกิดอยากจะทำมันหมีว่าโหด เออ ต่อไปคำถาม เนี่ย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบตัวอื่นเพื่อนๆก็กดดูได้ครับ เนี่ย มันบอกเห็นว่าขาด Duel Danger ก็ทำไปก็จะได้ไรเดอร์กันดั้มนะครับ แต่ว่ามันจะต้องใช้เจ้าตาของซีที่เราผ่านด่านด้วยอันนี้ก็ทำตัวไหนก็ดูดีๆแล้วกันประมาณนี้นะครับอ่ะคำถามก็คือ Justice ทำจากไหน Justice ทำจากฝั่งซาฟเลยครับ นี่เห็นป่ะเริ่มมา Aegis Gundam แล้วก็เป็นแน่นอนครับ Justice Gundam แล้วก็จบไปด้วยJustice BTO เหมือน Freedom เลยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีร่างพัฒนานะ อย่าง Freedom ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นนะครับไอสไตล์ Freedom อะไรแบบนี้แต่อนาคตก็มีอยู่แล้วเนาะประมาณนี้นะครับ ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะมันอยู่ที่เขาอะเขาจะเอาสไตล์ Freedom ไปลงตู้หรือเปล่า หรือว่าจะให้มาทำต่อจากสไตล์หรือเปล่านี่จะให้ทำต่อจาก Freedom หรือเปล่านี้หมีก็ไม่รู้นะ แต่ว่าอันนี้บอกได้เลยว่าตัว buff ของผู้นำฝ่ายของซีดยังไม่มาครับเข้ามานี่หมีจัดแน่นอน เพราะว่า Freedom โอ้โหแค่ buff 20%ก็แรงแล้วไม่ต้องคิดมากนะครับเอาต่อไปเป็นส่วนการด้าน Double O ต้องผ่าน ZZ Zeta เคลียร์18 ก่อนนะครับ ตัว buff ผู้นำของ Double O มาหรือยังยังไม่มานะครับ มีเช็คแล้วยังไม่มา เพราะเนื่องจากว่าน่าจะต้องรอตัวขวาบนถ้าเกิดเราพูดถึงโอแกนดัมตัวไหนที่คนอยากจะทำก็เอ็กเซียแน่นอนอยู่แล้วครับ แต่ว่าตัวที่ทำจะเป็น SR สายโล่นะ แต่ถ้าเกิดสมมุติหลังจากที่เราทำเสร็จเนี่ยมาเลื่อนมาตรงนี้ต้องเป็นดับมันต้องเป็น Double O แกนดัมชัวร์อยู่แล้วถูกไหมสายเอ็กเซียใช่ปะเนี่ยอันนี้คือหมีเดานะคาดการณ์เนี่ยตัวต่อไปน่าจะ Double O กันดั้มครับ แล้วก็ตัวขั้น 3 ตรงนี้น่าจะ Double O ไลเซอร์แล้วก็ตัวสุดท้ายพอดีเลย Double O ควอนต้าถูกปะ อันนี้หมีไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าเขาน่าจะเรียงแบบนี้อยู่แล้วแหละ ประมาณนี้นะครับคือประเด็นตอนเนี้ย เจ้าด่าน Double O มันคือด่านสุดท้าย เล่นกันแค่วันแรกมันก็ยังไม่น่าจะปลดถึงหรือเปล่า เดี๋ยวหมีจะเร่งด่านให้แล้วกันนะครับนี่ เราต้องปลดเนื้อเรื่องมันให้จบก่อนครับมันถึงจะขึ้นให้ทำแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะให้เราทำถึงขั้นสุดท้ายหรือเปล่า หรืออาจจะต้องรออัปเดตหรือเปล่าประมาณนี้นะครับวันนี้หมีพูดแบบละเอียดยิบเลยนะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไปดูอีกสองยุคครับ ยุคนี้มันยุคใครวะเนี่ย กันดั้มภาคนี้หมีไม่เคยดูอ่ะ กันดั้มภาคนี้ไม่เคยดูจริงๆนะครับ ก็อ๋อฝั่งบาบาทอสนี่เองนี่ไงกันดั้มยุคที่6บาบาทอสนะครับเนี่ยถ้าขั้นต่อไปบาบาทอสก็ต้องตรงนี้ชัวร์เห็นไหม แต่ตอนนี้ฝั่งของบาบาทอสยังไม่มีผู้นำนะครับยังไม่มี buff ผู้นำของฝั่งนะ อ่ะสุดท้ายแล้วครับอันนี้ซูเลต้าแน่เลยว่ะเนี่ยมันเขียนแม่มดอะ กันดั้ม ไม่ใช่วะ อะไรวะรีฟิตนี่กันดั้มอะไรวะอ่ะเนี่ยแอเรียส อ่ะก็อันนี้ก็แต่ว่าหุ่นของภาคนี้มันน้อยนะตัวร้ายก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็เอาแบบเข้าใจง่ายๆก็ดูแอเรียสเลยเนี่ยอ่ะเห็นไหมเนี่ย แอเรียสทำมาจากอะไรนี่เราต้องผสมตัวแรกก่อนนะครับนี่ ผสมตัวนี้ก่อนเป็น prototype นะครับต่อไปก็ทำอีกตัวหนึ่งเป็นกันดั้มตัวจริงเสร็จแล้วก็ค่อยเลื่อนไปเป็นแอเรียสเห็นว่าอ่ะต่อไปเลื่อนไปแอเรียสเสร็จก็ขั้นต่อไปเห็นไหม กันดั้มอาเรียส อะไรนะอะไรฟูฟู มิลาโซ แล้วก็เป็นในส่วนขั้นสุดท้ายครับแต่ยังไม่มาแน่นอนนะขั้นสุดท้ายก็กันดั้มอาเรียสรีบิว ก็เป็นขั้นสุดท้าย แต่ตรงนี้มันยังดีนะแปลว่าถ้ามันขึ้นแบบนี้แปลว่าทำได้ครับแปลว่าทำได้ ถ้าเกิดปกติมันขึ้นอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยแปลว่าอาจจะต้องอัพ patch เห็นปะเพราะเรากดไปมันก็บอกว่าเนี่ยอนาคตอัพ patch เห็นปะอัปเดตนะครับประมาณนี้ ยังไม่มีตัวผู้นำฝั่ง ยังไม่มีตัวผู้นำฝั่งของซีรีส์แม่มดนะครับประมาณนี้อันนี้มีก็สรุปทุกอย่างเรียบร้อยนะสำหรับคนที่หากันดั้มตัวไหนหรืออะไรก็สามารถกดดูได้เลยก็คือถ้าอย่างของหมีตอนนี้หมีน่าจะรอกันดั้มซีดก่อนครับเพราะว่าตอนนี้เราเน้นตัวซีดมากกว่า เนี่ยยังไม่มานะถ้าเกิดสมมุติมันขึ้นมาแล้วเนี่ยอยากจะทำแต่ถ้าเกิดตอนนี้เพื่อนๆที่แบบว่าชอบกันดั้มซีดก็ทำไอ้ตัวนี้ไปก่อนเลยก็ได้ครับเนี่ย Perfect Strike กันดั้มอ่ะ หมีว่าเก่งเพราะว่าเท่าที่ดูจากท่าเธอมันได้หมดทุกระยะเลยอ่ะ แล้วก็อีกตัวที่ควรทำนะครับถ้าเกิดเป็นฝั่งของกันดั้มซีดนะนี่ ฟรีดอมเบเทโอเนี่ยเก่งชัวร์เพราะว่าเล่นจบเนื้อเรื่องมาแล้วเห็นอยู่ยังยิงโคตรไกลโคตรกว้างระยะกลางระยะไกลได้หมดเลยเก่งนะครับประมาณนี้ อ่ะโอเคอันนี้มีสรุปอย่าลืมฝั่งสาวกอัสลันซาร่าก็มาทำจัสติกตรงนี้ได้นะครับ <laughs> เอจิตแล้วก็จัสติกอยู่นี่นะครับประมาณนี้ อ่ะก็ประมาณนี้อันนี้มีสรุปทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วก็เผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับตัวละครหรือว่าถามเรื่องหุ่นว่าหุ่นอยู่ตรงไหนหรืออะไรเดี๋ยว มีช่วยพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับโดยส่วนตัวตอนนี้ทำซีดน่าจะเล่นง่ายสุดเพราะว่า ฟรีดอมมันยิงแรงโคตรเลยหรือว่าจะเป็นในส่วนกันดั้มดับเบิลโอก็ได้แต่คือตอนนี้กันดั้มซีกับกันดั้มดับเบิลโอยังไม่มีตัว buff ผู้นำของยุคนั้นนะ ตอนนี้จะเป็นพวกเซต้าอะไรอย่างงี้มากกว่านะครับกันดั้มวิงก็มี กันดั้มวิงนี่มีทำมาแล้วเดี๋ยวให้ดู มีทำวิงซีโร่มาแล้วครับ ตะกี้ไปเปิดขำๆได้นิวกันดั้มมาอีกตัวนี้ แต่ นิวกันดั้มไม่ใช่ของเล่นนะ หรือนิวกันดั้มไม่ใช่ของตั้งโชว์เอามูโรเลไม่ได้กล่าวนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูครับวิงซีโร่ตอนนี้มีเอาวิงซีโร่มาใส่แล้วเท่ นี่มาแล้วครับ ฮีโร่มันชอบพูดอะไรนะอ๋อภารกิจสำเร็จสิ้นแล้วแล้วแม่งก็กดระเบิดหุ่นตัวเองชิบหายแล้วนะไม่ได้เลย นั่นแหละครับประมาณนี้ก็เผื่อใครถ้าแบบกันดั้มไม่ค่อยดีก็ทำวิงซีโร่มาใช้ก่อนวิงซีโร่เก่ง พอไอ้ท่าหมุนปืนมันอะโอ้โหเฮียแบบถ้าเราทำมันตัวมันมาดีๆนะหมุนทีเดียวหายหมดอะผ่านด่านโคตรง่ายประมาณนี้นะครับเอาเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็คนขับคงไม่ต้องถามนะเป็นใครเผื่อใครไม่ดูกันดั้มก็คือนี่บุรุษมหาเสื้อกล้ามของเรานี่เองนะครับพี่ฮีโร่ยุย ฮีโร่กูไปไหนวะนี่ ผมเองครับนี่ แล้วเจอกันนะครับ